ทน มึงหาวยังวะ หาวแต่เช้าแต่ ขึ้นมาแต่เช้านะมึง มันขึ้นมาแต่เช้าเลยครับ มันขึ้นมาปลุกเข้าแต่เช้าเลย ถ้าจับมันจังสิมันสยบครับผมเบิ่งหน้าตามัน มันสิเป็นชายโสดทันทีเลยครับฟูฟูฟู มันสิเศร้าหาวทันทีเลยครับผมเบิ่งนะครับ ถ้าจับมันนี้มันจะว่าหยอกมันครับผม เดี๋ยวครับผมจับมันนี้มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มึงหน้าตามันสิขมังขเมก ฮึบ เนื้อชายอกสามศอก ไม่หยอกให้เจ้าหำจับหำนี่เอง <laughs> ไม่หยอกหยอกให้เจ้าหำนี่เองครับชายอกสามศอกโอ้ยขาหำ ดูเบื้องหนาวนะครับเบื้องหนาวมัน เนี่ย <laughs> บักโทน <laughs> กูหูมึงแล้ว มึงมาหยอกย้อนหยัง อืมอยากให้เจ้าหำ อ่าไปครับไปครับ เฮ้ยใจอกสามศอก วันนี้ เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าทำเป็น อีทำเป็นจีบทำเป็นจีบทำเป็นจีบ หือ หือหือ ชายอกสามศอกอย่างโทนเพิ่นว่า ยืนนิ่ง ตัวแข็ง ตัวเกร็ง หันมาใส่อีกมึงมึงหันมาใส่อีก เบิ่งเบิ่งถอยมาเรื่อย เออหือหือ หือหือ เอ๊ะหือ หือ หือ เออมันขึ้นมาปลุกเบาหนองแต่เช้าเลยครับผมพี่น้อง มันขึ้นมาปลุกแต่เช้าเลยว้า ขึ้นมาอยากให้หยอก มาหยอกเฮาเพื่อยังอยากให้จับหำ หืมหืมหืมกูจับหูดีกว่า เล่นหูดีกว่าครับผม หน้าตามันต่างนะครับผมเล่นหูมัน แต่ถ้าเล่น อึบอึบอึบถอยเข้าถอยเข้าถอยเข้า ถอยเข้าเออเออ เออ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 มึงเพื่ออะไรโทน ไม่เล่นกับมึงแล้ว โทน อึบ ไปลงไป ไม่ยอมมึงแล้ว อืม ลงไปเลย มาหยอกแต่เช้านึกว่าเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนี้นี่เอง ไปลงไป ไปไปไปหาล่างนะ ไปครับพี่น้องอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม สบายดีทุกผู้ทุกคนครับผมสุขสงกรานต์ครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านครับผมเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยทุกผู้ทุกท่านครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้อง อ้วนหลายขึ้นมาได้บักอ้วน ทน ทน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  โอ้บรรยากาศยามเช้าครับผม ขึ้นมาฝาบ้านให้เรียบร้อย โทน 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 โทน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  ไอ้โทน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  โทนอืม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 ขึ้นมาหยอกกระสอบเลยนะ ลงไป ลงไปเลย ลงไป โอ้มาห่อนหอนอยู่นี่นะมึงเนาะ โอ้ยนอนปานไหนก็มาอ่อนเลยเนาะ ไอ้โทนผู้ชาย อกสามศอก อืมมาเพียแล้วมาเพียแล้ว โอ้ขากเลยมันครับพี่น้อง อืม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  ถูไปถูมา